สองมือเนาะ
มันนี่แม่นมันกำลังสิเริ่มตะนอแต่แหนงมาพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับมันนี่
ไอ้ปุ้ยมันเกินจังซี่มันสิดันออกมาได้บ่
ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ป้าให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่
พู้น
พี่น้อง
เต็มถุงหมอกกอก
เอาเข้าไปในใกล้ๆ
ในแล้วพี่น้อง
ป้า เอา เล่นน้ำ โอ้ย
พู้นน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
พู้นน่ะ ปลาข่อก็มี มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแม่มพี่น้อง
หน้าบ่ มือเดียวสองสามมือ
ป๊า ด
เนี่ยละมือที่สาม
เหี้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ พี่น้องครับดูนี่ครับ
สวัสดีครับบ่าวปุ๋ยครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานสร้างครับพี่น้องมาเฮ็ดอั่นเพิ่มให้ฝนสาดพี่น้องมีหม้องอยู่
บอกว่าฝนตกกันให้เขาห่มก่อนแล้วก็บ่เขาจะบ่ละดูกัน พี่น้อง
แล้วคนเดี๋ยวคนมันคนสิหางสิมีได้ล่ะเป็นจั่งซั้นล่ะ
โอ้ย มันหยังก็เขาห่มก่อนเถอะกำบอมบ่ทันห่ม
เราว่าเขาห่มเรามักตากฝนตั่ว
ทีมงานสร้างกัน อันผู้เล่าติดอัน
สีฟ้านี่
เฮ็ดตีฟ้าให้ล่ะพี่น้อง ทั้งหล่อทั้งสวยคือเก่าล่ะเอ้า สวยบ่สวยก็เบิ่งเอาพี่น้อง
อย่าลืมบอกให้พี่น้องฟังครับ อันช่วงนั้นเราเคยเฮ็ดโอนก้อนเห็ดมา ให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ว่าก็เปิดปากก่อนละ
เป็นไงเว้ย สองมือเนาะ
มันนี่แม่นมันกำลังสิเริ่มตะนอแต่แหนงมาพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับมันนี่เบิ่งเห็ด
ไอ้ปุ้ยให้ข้อยสวัสดีนะ
เอาเห็ด
ท่านได้สวัสดีพี่น้อง
เห็ดนางฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ให้นางฟ้า
แม่น
อันเบิ่งมื้อเช้านี่พ่ออันปง ตมแต่แม่ออกแล้วเด้อพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งสองมื้อเปิดสองมื้อนี่ล่ะมื้อที่สอง
จะไปเบิ่งพี่น้องจะพาพี่พาน้องไปเบิ่ง แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกแรงๆพี่น้อง ไปสิพาไปเบิ่ง
โอ้ย
ก็ พื้นที่ก่อสร้างครับพี่น้อง
มาเข้ามาพี่น้องเข้ามา
โอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้
ว้าย
เอา
ไอ้ปุ้ยมาสวัสดี สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อีสานสตอรี่จ้ะ พี่น้อง่
แม มเกิดคักแล้วพี่น้องบาดนี้
มื้อเช้าแม่นศิลป์เอาอันผ้าแพรห่มมาห่มให้
ยามมันหนาวครับพี่น้อง
ว้ายไอ้ปุ้ยมันเกินจังซี่มันสิดันออกมาได้บ่
ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ป้าให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่
พู้น
พี่น้อง
เต็มถุงหมอกกอก
เอาเข้าไปในใกล้ๆ
ในแล้วพี่น้อง
ป๊าดมันสิดันออกมาเลยเห็นบ่
แม่น
ปุ้ย อันนี้ใหญ่กว่าหมู่ไอ้ปุ้ย เตรียมพ่อรอว่าแม่นมื้ออื่นสิเก็บได้ติปุ้ย
เหี้ย
เก็บได้บ่
เอ้ยงามคักพี่น้องพู้น
คิดว่าสิเก็บได้แล้วเด้นี่
กำลังโป่งสากลากอยู่
แต่ว่าบ่บายมันดอกพี่น้องเพราะว่า
ต้องไปใส่แอลกอฮอล์ก่อน
ต้องฉีดแอลกอฮอล์อันนี้คือบ่เกิด
บ่ทันได้เกิด
โอ้เชื้อกำลังเดินนะกำลังเดินมาสังเกตเบิ่งพี่น้องอันใดเป็นนี่อยู่ในจังซี่เป็นโตโมเตเมขึ้นขาวๆสิออกมาไว แต่ว่าออกหมดซุอันน่ะได้เหลือจักอันบ่ทันได้ออก อันนี้ก็เริ่มออกแล้วนี่
พี่น้อง
ป๊าด เปิดให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน ฝนก็ตกแฮงๆพี่น้องมันสิได้พยายามตรงปลาอีกเด้ปุ้ย
พู้นโอ้ยนี่ดอกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย นี่
นี่ ป๊าด
งามคักพี่น้องเอ้ย
เปิดสองมื้อหนึ่งแหม ก้อนละ10 บาทได้พี่น้องนี่ อันนี้เฮาถิ่มไว้นี่
อันหูผู้รู้พี่หลีพี่น้อง
เนาะ
นี่อันนี้กำลังเกิดครับเชื้อกำลังเดิน
ไอ้ปุ้ยมื้ออื่นสิเอาได้อยู่ดอกนี่
ได้
พอกินแล้ว หนึ่งใส่ปลาเนาะเฮา ปลาท่านไปยำอยู่ <laughs> ปลาท่านได้ยำอยู่พี่น้องเฮ็ดตรงไว้เดี๋ยวเด้อมีนับเบิ่งกันนะเดี๋ยวบ่ทันได้เกิด
โอ้ย ท่านพยายามอยู่
อันนี้ทันได้เกิด1 2 3 4 5 6 7 8 อัน
กำลังขาวๆออกมา
แม่น
ทางข้างพี่น้อง
โอ้ มันขาวๆ โอ้ เกิดไว้อีหลีตัวล่ะ
ก็จะเปิดปากเขา
เกิดดีซ้ำแหม เกิดจะมันสู่อันเลยพร้อมกัน พุ่มผักแพร่ไปให้พร้อมอุ้ยตาย
อ๋อ
ของเคียผักบุ้ง พวกข้างหลังพร้อมให้มันชุ่มชื้น ยามเฮาหดน้ำเฮาก็เอาผ้าห่มออก
โอ้เกิดดีป่ะพี่น้องผู้ใดเกิดดีก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อเอาฝนตกแห้งจักหน่อยครับพี่น้องที่พาพี่พาน้องไปยามปลายามตุงครับปอปุ๋ยใส่ตุงใส่ปลาไว้หั่นพี่น้อง ควันสิถือมันสิลงบ่พี่น้องเอ้ยจังสิพาไปเบิ่งกันนี่อีกรอบนึงครับ เบิ่งเห็ดแล้วก็สิพาไปเบิ่งปลาครับพี่น้องโอ้บ่แต่บ่ ไอ้นั่นครับพี่น้องเนาะอยู่ได้กินเฮาครับ
พอได้
มีมาเรื่อยๆครับพี่น้องฝนตกก็
เห็ดอยู่ป่าก็มีหน่อยปุ้ยเนาะ
มีมาครับ แม่น
เห็ดอยู่ป่าก็มีแต่ว่าหั้งบ่ได้ไปเก็บพี่น้องหาแต่เบี้ยเห็ดอยู่ป่า
เบียร์เห็ดอยู่ป่ามากินเห็ดไตเหล้าครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องซื้อมาไว้ซื้อมาทำเด้อพี่น้องเด้อหาบ่มีแนวกินอีหลีก็พอได้เลยลอยดึงพวดพวดพวดไปต้มใส่ปลาแกงใส่ผักติ้วสมๆซะแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยดึงหูออกพุ่นละ
คันมัน นึ่งใส่ปลาเฮ็ดแหนมก็ได้แหนมเห็ด
แม่น โอ้ยคั้นส้มก็ได้เด้เพิ่นว่า
แหนมเห็ด
แหนมเห็ดแหนมเห็ดพี่น้อง
แหนมคล้ายๆคั้นส้มมันล่ะ
ดอกใหญ่ๆแม่วันศิลป์เอา
แต่ว่าเราต้องนึ่งให้มันสุกเด้ปุ้ย
นี่มาปลูกไว้ผ่าเอานั่นมาปลูกไว้พี่น้อง
สุกเลยพี่น้องเดี๋ยวไปยำ
อ่ะจักหน่อยที่พาพี่พาน้องครับ
โอ้ยจิโก
ไปยามตรงฝาเด้อพี่น้องเด้อนับออกกันหน่อยพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึงกัน
ไปยำตรงปลา เอ้า
งามๆเอาจากภาคพี่น้อง
70 ก้อนปลาหน้าฮ้อนคือฮ้อนแท้ ปลาหน้าเฮาไปยามปลา ถ้าไปหาเหรียญเด้อมันทางมันสิขาด นี่ล่ะนี่อู้
โอ้โหปลาคอน้อยเอาเอิ้นเบิ่งแหน่
ปลาคอน้อยไปสาบลาบอยู่อย่าลง <laughs> มาไปเบิ่งกันน่ะไปยามกันไหนปุ๋ยมีหยังบ่
ปลาคอน้อย
ปลาหน่อยหลายแต่พี่น้อง จับลง
ลงบ่ได้ลูกมันค้าหลาย
เอ้า
อ้าว
เล่นน้ำโอ้ย เล่นน้ำทาง
เอาจับไว้ก่อนใส่ลูกก็บ่ได้เลี้ยงหรอกพี่น้อง
บ่ได้เลี้ยง จับเอาหยังไหลปุ๋ยมีหยังบ่
จับก็ในเบิ่ง
เออเลิกเลิก
มันคือเป็นแปลนเป็นแปลนมันปลาคอหน่อยอันอยู่ทางใต้เนาะ พี่น้อง
เต็มมกปลา
ปลาดปลาเข็ง
โอ้โห
ใส่
ปลาเข็ง
เพิ่นน่ะ ปลาดพี่น้อง
ปลาเข็งน้อย
เอาใส่ไอ้ปุ๋ย
เพิ่นน่ะ
ปลาเข็งน้อย
ที่แม่พี่
นี่ปลาเข็งน้อย
เพิ่นน่ะ
ปลาหลายหนึ่งแม่
ปลาด
ใส่ลูก
อันนี้
เพิ่นน่ะ หาได้
ปลาหยังนี่แม่
ใส่ลูก ปลาเข็งหน่อยลูกปลาเข็งหน่อยเอาไว้เอาไว้เฮา
เอา
เบิ่งกันน่ะ
เพิ่นน่ะขาวอากลากอยู่
ใส่ใส่
เพิ่นน่ะ แน่งเบิ่งพุ่น
พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
เอาไปปล่อยสา
เอาพี่เอาเบิ่ง
เอาไปปล่อยสา
แม่น
เพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง พี่น้องลงไปบ่ได้
โอ้ มานี่เดี๋ยวจับให้เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวไล่ก่อน
เอาไว้ลูกเอาไว้เฮ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูก เต้นย่องเข้าปากน่ะ
เอาน้ำใส่หน่อยลูก เออไปปล่อยสาเฮา
มันน้อยโพดเนาะ
แม่น
เหี่ยไปแล้ว
ปาด
ใส่มาให้พี่น้องครับเบิ่งนะ
โอ้
เอาต้วนดากขึ้นมาไอ้ปุ้ย
ดากปลาคือดากหยัง
<laughs> ดากปลา
เพิ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
เพิ่นน่ะ ปลาคอก็มี
พอกันนี่พี่น้องเอ้ยหลายหลาย
เอามาใส่เอาคู่มา
คือจังเซน้ำ
เอาขึ้นมาลูกเอาขึ้นมา
เอาลูกคู่มาเร็วๆมันสิเหี่ย
คุณปุ๊บ
คือจังเซอ่างกุชชี่เลย
ปลาซิวกับแม่ โอ้ โห ฝนอันมันก็แห้งคันเดียวหน่อยปุ๋ยเนาะ
ฝนไหมฝนไหม
เอาถือไว้ดีๆลูกมันที่ความถือจับดีๆ
เอาไว้ดีๆ
เฮาเฮ็ดไว้ตรงเดียวเด้อพี่น้อง รัดไว้อัน
เอาแม่มีปลาตายพร้อม
พี่ ครับ
ปลากาบ
น้ำเสาะ
ปลากาบ
บัก
ไว้ดีลูกมันสิความ
ไอ้ปุ้ยได้เฮ็ดไว้อีกบ่
บ่
เออไปยังนี่
สิ เฮ็ดอีกอยู่บ่
เอาไว้ดีมันสิความพี่
เอาขึ้นดีๆลูกเอาขึ้นดีๆ ตั้งไว้
เอาไปต้องบกเด็ดบ่
มาแม่ถือก็ได้มา
เอาลงไป
ปุ่นยามาแล้ว
อันบ่ล่ะ
เอาได้อยู่ยา
ปลาเข็ง
เอ้ย
<laughs> เล่นน้ำมุดน้ำปอดๆอยู่ โอ้ยพี่น้องเนี่ย มึงเอารถอ่ะ ก็มาคืออันแม่มันกินตะกี้ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเล่นน้ำทาง
ไป
โอ้ยพี่น้อง
ไปไปขึ้นไปวะนี่
แล้ว มีหม่องยามหม่องเดียวเนี่ยล่ะ มันน้อยโพดเราก็ไปปล่อยซะเป็นหยังไงปุ้ย เออ
ไปละไป
<laughs> น้ำปุ๋ยมามามา
พอแล้วน้ำปุ๋ย
เอาละ โอ้ยเนาะ สนุกสนาน หลวงอิหยังก่อนตะกี้ไหม
ยัง
หลวงปู่เข้มไหม
อ๋อ หลวงปู่เข้ม
ลืมละ
อารังอัตนานัง
พุทธัง
ปูทางอรัตนานังสังฆังอรัตนานังก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวสอง
เอาละฮะนะปะ <laughs> ปะปะ อันนี้อะไรเป้ย
โอ้โหอยากเล่นน้ำ
เล่นบ่ได้เด้ลูก
มึงหันมันตื่น
เอ้ยตื่นยังไง
เอ้าแม่เห็นมองอันสายน้ำก็ร่วมไหลอยู่ตอนนั้นบ่
เห็น
นั่นล่ะมึงหันมันตื่น
บ่ตื่นดอก มันเลิกแล้วมันลอยขึ้น
มันบ่ติเลยมันดิ
ฮะ
มันติดอยู่น้ำอยู่
ไปพี่น้องมาเนี่ยปล่อยครับปล่อยตัวน้อยโพดใหญ่ขึ้นก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องมาเนี่ย
เดี๋ยวล่ะเชียวเบนมาถกง่ายขึ้น
มันเสียนนั่นโพดเนาะมันตัวน้อยโพด
สาดเลย
ลงไปแล้วพี่น้อง
ปล่อยแล้วพี่น้อง ปลาเค็งหน่อยไหมยา บัวแล้ว
งาได้ปลาคอฟังทางนี้ได้ปลาเค็งพี่น้อง
ยาได้ปลาคอพะนะ ได้ก็ได้ไปพี่น้อง
นะ
เข้าบ่หมัน
ปลาเค็งเขาก็ปล่อยปลาคอเขาคันแม่นเขาได้เขาก็เอาไปกินอยู่
ใหญ่เกินหมดนี่ โอ้ยขาพังพี่น้องเลย
เอาว่าตามความจริงล่ะพี่น้องปลาเข็งก็ปล่อยกันมันตัวน้อยจะสิกินหม่องไหนมัน
ปล่อยให้มันใหญ่
แม่น พี่น้อง
ไม่ใช่แม่ ลีน่า
อย่าเล่นหยังลูกสาเลิกบ่เล่นเข้าพี่น้อง
โบแมนอยู่หน้าทงนั่นแหมไอ้นั่นแหม
โอ้ผักเกษตรแก่พี่น้องเอ้ย ผักหลายคักนี่ เศษแก่มีแต่แก่มีแต่อ่อนครับ เขากำลังตั้งท้องพี่น้อง
ไม่ยังเกาะ
เขากำลังมั่น ผักเกษตร
บ่ละเห็นเม็ดเขา ได้ยินแต่เสียงน้ำ
น้ำไหลลูกคุณ มาหันน้ำไหล
แต่
สวัสดีครับสวัสดีตอนแรกๆครับพี่น้องมาเนี่ย พาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งตรงป่าพี่น้อง หามีป่า กระจางครับผม ถือว่าน่าพี่น้องเลย พี่น้อง นี่ครับ โอ้บ่ได้ใส่กล่องเลยพี่น้องเลย ปลาดุกครับผม ทางขึ้นครับพี่น้อง ฝากครับบ่ได้ใส่กล่องมาพี่น้องเอ้ย พี่น้อง รออีกคนครับ มาอยู่ก้นข้างครับพี่น้อง ไปแล้วครับตัวหนึ่ง ปลาดุกครับปลาดุก หัวกบพี่น้อง หัวกบลงครับ เจอบางดวงนะ หัวกบ ครับเศร้าได้พี่น้องเลย มาลุ้นกันต่อครับ อิสานสตอรี่ บ่าวปุ๋ย สาวปุ๋ยครับพี่น้อง มื้อเช้ายังมายามกันต่อครับพี่น้อง สับปลายคนข้างหมดตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุกครับ เช้าเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีอีกรอบครับตอนสีเช้าครับอู้เมื่อคืนก็ไปไต่ปลาครับพี่น้อง พันไปยามอยู่ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเช้ามาที่พามาพี่พาน้องครับมาชมบรรยากาศเห็ดอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง
ก็เก็บมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแม่
เว้ย
พี่น้อง
งามบ่ มื้อเดียว 2-3 มื้อ
ป๊า
เนี่ยละมื้อที่3
ด เตี้ยพี่น้องเอ้ย
อยู่แมงมุมก็มี
แม่มสากลากอยู่
มึงนี่มึงไอทนๆเพิ่นว่าเห็ดนี่มันมักความเย็นพะนะ ความซุ่มความเย็นบ่ให้เอา อันนี้ปกไว้ให้ซุ่ม
สิบ่ได้ตาหนึ่งสิบ่ได้ไปเก็บไก่ดอกเฮาบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปคือเก่า
สากลากอยู่เพีย
แต่ว่าก่อนสิเอา
ขาเชื้อก่อน
ก็เชื่อใส่มือกันพี่น้อง
มันสิได้เป็นโลอยู่บ่พี่น้องนี่
หลายอยู่เนาะ
ได้อยู่ดอกได้เป็นโลพุ่นน่ะพี่น้อง
มีสองอันบ่ทันได้ออกมีอยู่
แล้วมันก็ออก
พี่อันใส่ละ
อันผู้รู้พี่หลีพี่น้อง
หนึ่งสองสองอันบ่ทันออกนอกนั้นออก เก็บเห็ดกันพี่น้อง
บ่ได้เคลียร์ยากพี่น้อง
อันนั้นที่แรกเลย แรกเลยโอ้ย
ครับพี่น้องซื้อไว้พอได้กินพี่น้องเอ้ยกระตุ้นค่าใช้จ่ายเราไปนำ ก้อนหนึ่งจริงก็สิออกหลายเที่ยอยู่นั่นล่ะ
เนาะ
ค่อยดึงดึงกดไว้นำ นั่นล่ะเดี๋ยวมันมันก็ออกมาอีก
น้องขวดออกเลยปุ้ยมันต้องขวดออก โอ้ยพี่น้อง
นะ
ลงกระตานี่
บ่ได้หักขาอันเด็ดขายากเลยพี่น้องรุ่นนี้
เพิ่นเอาออกสิเล่นวะ
แม่น ไป
ลามาเบิ่งแหน่ลูก
ป้าดูว่ายังไม่ซ้ำหนีเลย
เอ้าหมู่บ้านมันก็ซ้ำนี่
ก็น่ะเต็มตาคัก
อันนี้ก็สิข้าวแรง
ค่อยๆดึงอย่าไปดึงแรง
นี่ นี่ท่านเอาเนาะ
แม่นเอาพอเอาก่อนเอาดอกใหญ่นี่ล่ะ
น้อยอยู่
บิ๊กแกง
บางแง่ตู้เปิดจุกไปบ่
<laughs> งาว่าถ่ายมันเอาอยู่ในถุงแม่อันให้มันออกหลายๆพะนะ
ดูให้มันเน่าหมดแล้วติ
โอ้ยฝ้าวไปเอาออกเลยหญ้าสนอก แบ่งหญ้าตู้กับอัน หญ้า เก็บ
ช่วยจองเพิ่นไว้แต่ว่าข้ามเดือนเพิ่นเดือนพี่น้องจั่งสิได้
จองเดือนหนึ่ง เฮ็ดอัน
อันนั้นก็ขวดออกให้มันเป็นคือจั่งซี้อย่าออกอีก ให้มันหักคา
เดี๋ยวยังกด
บีบจุกไว้นำ
อ๋อน่ารักค่ะ
ค่อยๆดึง
อันนี้นำเนาะเอาไปให้ย่านำสิได้เต็มตาแล้วพี่น้องบ่ได้ เก็บโดน อู้ออกหลายบ่เป็นหยังหรอกเนาะ เดี๋ยวมันก็ออกอีกคือเก่าแม่นบ่ปุ้ย
แม่น
โอ้ยพี่น้อง
เอาดอกเนาะเอาดอกนั้นนำ
อันนี้เราออกดอกเดียวอันนี้เอาบ่
เอา
เอาเลยเนาะ
คอยดึงโยกหน้าโยกหลัง
โยก
เออ
ก่อนเห็ดหรือว่าโยกคน โอ้ยใกล้สิเต็มหมดพี่น้อง
ตาเราไปเก็บไก่เราพี่น้องเลย
เก็บเพื่อเก่าอยู่ แต่เอาไปให้ยากำลังอ่อนๆ อีแม่นำ อีแม่เราอยู่ไก่เห็ดอยู่เด้เนาะ เอาไปเอามาตะบันหัวฝายแหละพี่น้อง หมูป่าแล้วเห็ด มันเป็นกลุ่มเด้ป่วย
อืม
เป็นกลุ่มเห็ดอันนั้นก็มีด้านหลากนะเห็ดก้อนขาวติเพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยัง
เม็ดขอนขาว
อ๋อพี่น้อง อันนี้ไปอันนี้บักใหญ่เลย
ค่อยๆดึงมันจะออกมา
ต้องโยกความเฮ้ยระเบิงนะ เต็มตาแล้วพี่น้องข้าวเดียว ได้หลายถุงอยู่ตีปุ๋ยกันไปขาย
แม่นให้น้องศิลป์ไปขายเบิ่งถุงละ20 บาท20 บาทพอได้ทุนคืนจักหน่อย
นี่ ยังมากวาดออกเนาะ แต่เพิ่นได้ปลาไหลลาไปขายบ่ล่ะ
ขายอยู่
ขายอยู่
เต็มตาแล้วพี่น้อง กำลังออก
มีชุดน้ำ
บ่ได้เสียมดับซับขาวออกเนาะ
<laughs> บ่ซับแถวมีดปาดออก เต็มแล้ว
พี่น้องเต็มตาหมอกกอก
มันจะดอกงามๆบ่อยากขาย
โอ้ย
มันงามไว้ถ้าเบิ่ง
อันนี้ก็หัวพญานาคอันนี้ลูกน้องอันนี้ลูกน้องอ้าเห็นบ่
โอ้ยนะ อ่ะโจมขึ้นให้พี่น้องเอา
ถือลูกถือดีๆ
พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ครับอิสานสตอรี่บ้าปุ๋ยแม่วัคซีนครับขอไว้ซึ่งนี้เกินคลิปหน้าครับยังพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับเทิงเก็บเห็ดเทิง ยามตุ้งเทิงหาปลาใส่กันนี่ล่ะพี่น้องเอา เพื่อให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยครับพี่น้อง
แต่ละมื้อแต่ละเว้น
สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครั
สวัสดีจ้าขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า
บ